ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกคนเข้ามาหุ้นวันละ สิบห้า นาทีวิเคราะห์หุ้นรายตัวนะคะ วันนี้คือวันที่สองนะคะ วันอังคารแล้วเนาะ อ่ะแล้วก็พี่ๆทุกคนถ้าสมมติฟังคลิปไปแล้วมีตรงไหนที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือว่า ไอ ดี ไลน์ มาถามผิงได้เลยนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องเกรงใจเนาะ แล้วก็ผิงก็ฝากพี่ๆทุกคนช่วยผิงกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ สามารถกดติดตาม YouTube ของผิงได้เลยนะคะ เพราะว่าผิงมีการอัปเดตคลิปให้ดูทุกวันเลยนะคะ โอเค ผิงจะมีข้อจำกัด ข้อจำกัดความรับผิดชอบเตือนไว้นิดนึง เนื้อหาในวิดีโอนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวสำหรับการอ้างอิงเท่านั้น ไม่ได้ไว้เป็นคำแนะนำในการลงทุน ผู้ปฏิบัติงานที่ตามในวิดีโอนี้เป็นผู้รับผิดชอบเอง หุ้นใดๆที่เรากล่าวถึงในวิดีโอมีไว้สำหรับความต้องการของคอร์สเรียน ไม่ใช่เพื่อวัตถุประสงค์ในการแนะนำนะคะโอเค ถัดมาเรามาดูว่าหุ้นรายตัวของวันนี้กันนะคะ มีซิงเกิล แล้วก็อมานัทแล้วก็ เค ซี อี ตัวเนอร์ JMART JMT ด้วยนะคะ ถัดมากดเข้าสู่โปรแกรม Homily ก่อน แล้วก็กดที่รูปสามแท่งนะคะ เพื่อเข้าสู่หน้ากราฟเลยอ่ะตัวแรกคือ Single เนาะ พิมพ์ชื่อหุ้น แล้วก็กด Enter ได้เลยนะคะ Single วันนี้คือขึ้นนะคะ จากราคา ยี่สิบเจ็ดจุดห้า บาทขึ้นมาถึง สามสิบเอ็ด บาทนะคะ ก็ถือว่าที่บวกขึ้นมาประมาณ สามจุดห้า บาทนะคะ ก็ถือว่าที่วันมีวันนี้มันได้บวกขึ้นมาประมาณเอ่อสิบสาม กว่าเปอร์เซ็นต์เนาะ ค่อนข้างเยอะนะคะ วันนี้วันเดียวนะคะ แนวโน้มใหญ่ของขาวเป็นขาขึ้นนะคะ เพราะว่าเป็นแถบขาวนะคะ ส่วนเงินทุนของวันนี้ก็เป็นที่เงินทุนไหลเข้าอ่าวันแรกนะ แต่ว่าวันนี้เงินทุนไหลเข้าวันนี้คือถือว่าที่ค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าเป็นแท่งแดงที่ค่อนข้างหนาด้วยนะคะ ส่วนแล้วก็รายใหญ่รายใหญ่ก็ถือว่าที่ค่อนข้างเยอะ วันนี้คือรายใหญ่เพิ่มขึ้น แล้วก็มากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ อ่าเลยก็ต้องบอกว่าเนาะหุ้นตัวนี้ก็ถือว่าที่ตอนนี้กำลังดีเหมือนกันนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคือหุ้นตัวนี้นะคะ เขามีโอกาสที่ไปต่อได้ไหม เดี๋ยวเรามาดูอ่าแนวต้านของเขานิดนึงอ่าแท่งฟ้า ถ้าสมมติแท่งฟ้ายิ่งยาวเนาะ ถือว่าที่มันยิ่งมันยิ่งถือว่าเป็นแนวต้านแนวรับแนวต้านที่ยิ่งแข็งแกร่งนะคะอ่าเลยที่เรามาดูนะคะว่าแท่งฟ้าที่ยาวที่สุดคือมันได้ทะลุขึ้นไปตั้งนานแล้วนะคะอ่าแต่ว่าคือตรงนี้มันก็มีแท่งฟ้าที่ยาวๆเลยเมื่อที่เขาทะลุขึ้นแท่งฟ้าที่ยาวที่สุดและแล้วก็เขาขึ้นไปถึงที่แท่งอ่าที่แนวแนวต้านข้างบนตรงนี้เนาะเขาก็ทะลุขึ้นไม่ได้ เพราะว่าคือรายใหญ่เขาอ่ามีการน้อยลงมานิดนึงนะคะ ตอนนั้นเนาะอ่าคือมันวิ่งเหนื่อยและเขาก็ต้องคือพักมาบ้างเนาะต้องพักบ้างเลย แต่ว่าเขาก็ไม่ได้หลุดแนวรับตรงนี้นะคะ เพราะว่ารายใหญ่มันไม่ได้น้อยลงด้วยเนาะเลยก็ต้องถือว่าที่อ่ารายใหญ่มันสำคัญมากเลยนะคะ คือ support ได้มันทะลุขึ้นแนวต้านแล้วแล้วแล้วก็ support ได้ให้หุ้นมันไม่ได้หลุดแนวรับด้วยเนาะอ่าเลยหลังจากนั้นที่วันนี้ที่มีรายใหญ่เข้ามาเพิ่มคือก็มันก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างดีนะคะก็ถือว่าที่เขามีโอกาสที่จะจบช่วงพักตัวนี้ไปแล้วนะคะแต่ว่าคือสิ่งที่ยืนยันเนาะจริงๆแล้วนะคะเราก็ต้องคือดูอีกทีนึงว่าพรุ่งนี้นะคะคือตรงนี้มันก็มีแนวต้านอีกเลยพรุ่งนี้เราสามารถลองติดตามดูได้ว่าเขาสามารถทะลุขึ้นแนวต้านตรงนี้ได้ไหมเพราะว่าคือตอนนี้นะวันนี้เมื่อที่มันปิดเนาะตลาดมันปิดเนาะเขาก็ติดอยู่ที่แนวต้านตรงนี้พอดีเลยเหมือนกันอ่าเลยตรงนี้พรุ่งนี้จะต้องยืนยันอีกทีนึงนะคะแต่ว่าถ้าสมมติพรุ่งนี้เนาะรายใหญ่ยังไม่เงินทุนยังไหลเข้ามาเพิ่มค่อนข้างเยอะอ่าแล้วก็เงินเออแล้วก็รายใหญ่มันก็เข้ามาเพิ่มด้วยไม่ได้ลดลงอ่ะเงินทุนก็เข้ามาเพิ่มด้วยนะคะงั้นเขาก็จริงๆแล้วเนาะก็โอกาสที่ทะลุขึ้นแนวต้านตรงนี้อ่ะก็ถือว่าที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็ไม่ต้องเป็นห่วงมากเนาะอ่าแต่ว่าถ้าสมมุติเราบอกว่าวันนี้นะคะถ้าสมมุติเราเพิ่งเข้าหุ้นตัวนี้วันนี้เองนะคะงั้นเราน่าจะต้องระมัดระวังพรุ่งนี้นิดนึงว่าเขาจะทะลุขึ้นแนวต้านได้ไหมก็วางแผนว่าเล่นสั้นก่อนก็ได้นะคะอ่าแต่ว่าถ้าสมมุติคือเราบอกว่าทุนของเราค่อนข้างต่ำนะคะอย่างเช่นเหมือนสมาชิกเราเนาะอ่าที่เสือตามจากที่สัญญา increase นะคะสัญญา increase มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ของเดือนเก้าเนาะตอนนั้นราคายังอยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ด บาทนะคะอ่าเลยถ้าสมมติเราได้เสือตามจาก increase นะคะ สิบสามจุดเจ็ด บาททอนเถอมาถึงปัจจุบันที่ สามสิบเอ็ด บาทงั้นตอนนี้เราก็บวกขึ้นมาได้ประมาณ สิบสาม ไม่ สิบเจ็ดจุดสาม บาทนะคะก็ถือว่าที่ทำกำไรมาได้คือร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะประมาณร้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะร้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือว่าร้อยกว่าประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยก็ถือว่าที่กำไรมันค่อนข้างเยอะมากอย่างเช่นเราลงทุนมา หนึ่งแสน ในในตัวนี้เราก็ทำกำไรมาได้ตอนนี้กำไรของตัวนี้นะก็ได้แสนห้าหมื่นแล้วเยอะมากเลยนะอ่ะโอเคเลยที่ตรงนี้นะเราก็บอกว่าแล้วแต่ว่าทุนของเราต่ำหรือว่าสูงนะคะอ่าถ้าสมมุติต่ำเราก็สามารถคือใจเย็นๆก่อนเนาะทอนเถอไว้ก่อนได้เถอตามแถบขาวเถอตามรายใหญ่ไปเลยไม่ต้องกังวลมากนะคะแต่ว่าถ้าสมมติที่บอกว่าเพิ่งเข้าสู่ช่วงช่วงนี้เนาะอ่าเราน่าจะก็ต้องวางแผนแบบเล่นสั้นนะคะต้องระมัดระวังด้วยพรุ่งนี้มันจะทะลุขึ้นแนวต้านได้หรือเปล่านะคะโอเคตัวถัดไปเนาะเรามาดูอามานัตนะคะ อามานัต โอเคตัวอามานัตกันอามานัตวันนี้มันก็ขึ้นอยู่เหมือนกันนะคะจาก สี่จุดหนึ่ง ขึ้นมาถึง สี่จุดสองแปด นะอ่ะแต่ว่าที่เรามาดูนะว่ากราฟของหุ้นตัวนี้อ่ะมันจริงๆแล้วดูเหมือนก็คล้ายๆกันกับตัวซิงเกิลเนาะอ่ะเพราะว่าเอ่อก่อนที่วันนี้เนาะมันก็หุ้นตัวนี้มันก็เคยอยู่ช่วง sideway มาสักพักเหมือนกันแล้วนะคะแล้วก็แนวโน้มใหญ่ของเขาคือก็เป็นขาขึ้นเหมือนกันนะคะเพราะว่าเป็นแถบขาวเนาะอ่าเงินทุนวันนี้ก็เป็นเงินทุนไหลเข้ามาวันแรกแต่ว่าเงินทุนไหลเข้าของเขาวันนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นแท่งแดงที่หนามากเลยก็ไม่ก็ต้องบอกว่าคือวันนี้เขาก็ไม่ได้เงินทุนไหลเข้ามาเยอะนะอ่าเลยที่บอกว่าวันนี้เนาะเนาะมันแม้แต่ที่ขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นเยอะเท่า อ่าตัวซิงเกิลเนาะเพราะว่าที่ตัวซิงเกิลเนาะเขาอ่าเงินทุนไหลเข้าค่อนข้างเยอะนะค่อนข้างหนาด้วยนะคะแล้วก็ส่วนรายใหญ่รายใหญ่มันก็ไม่ได้บอกว่าวันนี้มีการรายใหญ่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะอ่าเลยก็ต้องบอกว่าเนาะตัวนี้รายใหญ่คือน้อยลงมาเรื่อยๆน้อยลงมาเรื่อยๆนะคะอ่าเลยตรงนี้นะถ้าสมมุติอยากให้บอกว่าเขาตอนนี้อ่ะเขาติดอยู่ที่แนวต้านพอดีเหมือนกันนะคะอ่าเลยถ้าสมมุติอยากให้หุ้นตัวนี้เขาสามารถยัง ไปต่อได้จริงๆนะก็ต้องมีจริงๆแล้วต้องมีรายใหญ่เข้ามา support เพิ่มแหละไม่งั้นเขาก็น่าจะทะลุขึ้นแนวต้านตรงนี้อ่ะจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าค่อนข้างยากนะคะอ่าที่เรามาดูนะคะว่าแต่ก่อนเนาะเห็นไหมเขาเมื่อที่เขาสามารถขึ้นไปเรื่อยๆได้อ่ะคือเพราะว่ามีรายใหญ่เข้ามา support เพิ่มนะคะแต่ว่าเมื่อที่หลังจากที่หลังจากนั้นอ่ะรายใหญ่คือน้อยลดลงมาเรื่อยๆแล้วเขาก็อืมไม่ได้ขึ้นต่อแล้วนะคะเพราะว่าสรุปว่าเขาแรงไม่พอที่ทำให้เขาทะลุแนวต้านได้เนาะแต่ว่าพอดีเขารายใหญ่ก็ยังมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เนาะก็รายใหญ่ยังคุมราคาได้เลยทำให้เขาไม่ได้แล้วก็เขาก็เจอที่แนวรับที่แข็งแกร่งด้วยเลยทำให้เขาไม่ได้หลุดแนวรับตรงนี้นะคะอ่ะเลยที่ตรงนี้เราบอกว่าถ้าสมมติ ถามว่าเขาจะมีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้ไหมงั้นเราก็ต้องให้รายใหญ่เข้ามา support ด้วยนะคะอ่ะโอเคแล้วก็เรามาดูว่าสัญญาณ increase ของเขานะคะเขาเกิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่สามของเดือนสิบเอ็ดนะคะตอนนั้นอยู่ที่ราคา สองจุดเจ็ด บาทตอนนี้คือ สี่จุดสองแปด บาทและก็ถือว่าที่มันได้บวกขึ้นมาประมาณ เอ่อมันได้บวกขึ้นมาไอประมาณ หนึ่งจุดสาม เอ้ย หนึ่งจุดห้า บาทเนาะ หนึ่งจุดห้า บาทนะคะ หนึ่งจุดห้า บาทก็ถือว่าที่มันทำกำไรมาได้ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะอ่าแต่ว่าถ้าสมมติเราบอกว่าตอนที่สัญญาณ increase อ่าเราบอกว่าหลังจากนั้นมันก็ไม่ค่อยขึ้นดีอ่าเรามาดูนะเพราะว่าตอนนั้นน่ะมันไม่ไม่มีรายใหญ่เข้ามา support เนาะเลยที่เราบอกว่าถ้าสมมติเราเลือกหุ้นน่ะพี่ๆทุกคนพยายามเลือกหุ้นที่มีรายใหญ่เข้ามา support จะดีกว่า งั้นจริงๆแล้วตัวนี้มันสัญญาณที่ดีถ้าสมมติเราบอกว่าเราไม่ได้เข้าตามสัญญาณ increase งั้นตรงนี้อ่าเราก็บอกว่าเนาะงั้นเราก็สามารถเข้าตามที่รายใหญ่เขาเก็บของเนาะเพราะว่าที่ตรงนี้อ่ะเห็นไหมรายใหญ่เขามาถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะรายใหญ่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือรายใหญ่เก็บของอยู่เออเราก็สามารถเก็บของตามรายใหญ่ได้นะคะ อ่ะโอเคแท่งนี้เนาะอ่ะเลยที่ตรงนี้จริงๆแล้วเนาะตรงนี้มันอยู่ที่ราคา สองจุดเก้าสอง บาทนะคะถ้าสมมุติเราอ่ะเก็บของตามรายใหญ่มันถือมาถึงปัจจุบันที่ สี่จุดสองแปด บาทนะคะก็ถือว่าที่มันก็ยังบวกขึ้นมาได้อ่า หนึ่งจุดสามหก บาทนะคะ หนึ่งจุดสามหก บาทมันก็ได้กำไรมาประมาณสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันมันก็เยอะอยู่นะอ่าโอเคเลยที่บอกว่าเนาะตัวนี้นะคะเราก็ต้องอ่ามา ลองดูนะคะว่ามีรายใหญ่เข้ามา support เพิ่มอีกไหมเพราะว่าหุ้นที่มีรายใหญ่เข้ามา support เนาะมันก็จะขึ้นได้ง่ายกว่าเนาะโอเคแล้วก็ที่ดูถัดไปนะคะที่ เค ซี อี นะคะดู เค ซี อี กัน enter พิมพ์ชื่อหุ้นแล้วแล้วก็ enter นะคะวันนี้ก็ขึ้นอยู่เหมือนกันนะคะจากห้าสิบห้าบาทขึ้นไปถึงห้าสิบ หกจุดเจ็ดห้า บาทบวกขึ้นมาประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะคะแนวโน้มใหญ่ของเขาแถบขาวขาขึ้นนะคะแต่ว่าเขาช่วงนี้นะคะคือเงินทุนไหลออกมาสามวันต่อเนื่องและเลยก็ต้องเข้าใจว่าช่วงนี้เนาะคือหุ้น เค ซี อี อ่ะอยู่ช่วงพักตัวอยู่นะคะแต่ว่ามันวันนี้นะคะมีสัญญาณที่ดีคือเงินทุนไหลเข้าของเขาเริ่มน้อยลงแล้วนะคะคือแท่งเขียวอ่ะเริ่มปังลงแล้วนะคะเลยก็ต้องบอกว่าเนาะถ้าสมมติเงินทุนไหลเข้าน้อยลงอีกแล้วก็มีสัญญาณเงินทุนไหลเข้าได้มันได้เกิดแท่งแดงด้วยงั้นก็ต้องบอกว่าเนาะคือหุ้นตัวนี้นะมันมีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้นะคะแล้วก็รายใหญ่มันก็ยังเยอะนะคะเห็นไหมมันก็ยังมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเลยก็ต้องบอกว่าเนาะถ้าสมมติอ่าหุ้นตัวนี้นะคะอ่ารายใหญ่มันไม่ได้ลดลงแล้วก็อ่ามันเปลี่ยนเป็นเงินทุนไหลเข้าได้อ่าแล้วก็ที่ตรงนี้เห็นไหมมันก็ไม่มีไม่ได้ติดแนวต้านที่แข็งแกร่งนะคะเลยถ้าสมมติมีรายใหญ่เข้ามา support ได้แล้วก็อ่ารายแล้วก็เงินทุนมันก็เข้ามาได้ไหลเข้าได้งั้นจริงๆแล้วนะมันก็เป็นหุ้นที่ก็โอกาสที่ขึ้นมันก็จะค่อนข้างเยอะนะคะเลยเราสามารถคือรอสัญญาณยืนยันแล้วก็ค่อยมาจับอ่าสัญญาณสัญญาณอีกทีหนึ่งก็ได้ค่อยมาจับโอกาสอีกทีหนึ่งก็ได้อ่างั้นที่เราบอกว่าสัญญาณ increase ของหุ้นตัวนี้เนาะมันได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ของเดือน สิบเอ็ด นะคะตอนนั้นอยู่ที่ราคา สามสิบแปดจุดห้า บาทนะคะถ้าสมมติซื้อตามสัญญาณ increase สามสิบแปดจุดห้า บาททอนถึงมาถึงปัจจุบัน ห้าสิบหกจุดเจ็ดห้า บาทนะคะก็ต้องบอกว่ามันได้บวกขึ้นมาประมาณ สิบแปด บาทเนาะอ่าสิบแปด บาทก็ต้องบอกว่าคือก็ได้กำไรมาประมาณที่เอ่อสี่สิบกว่าใกล้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหมือนกันนะคะก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคเลยที่ตรงนี้บอกว่านะ เค ซี อี อ่ะมันก็ถือว่าที่สามารถติดตามดูได้ว่าเผื่อว่ามันมีสัญญาณที่ดีๆเกิดขึ้นแล้วมีสัญญาณที่ดีๆเกิดขึ้นแล้วแล้วเราสาเราจะสามารถคือจับโอกาสได้เนาะโอเคตัวถัดไปอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวเนอกัน ตัวเนอนะคะอ่าตัวเนอคือวันนี้ก็ขึ้นอยู่เหมือนกันนะคะอ่าจากราคา สี่ เจ็ด สี่จุดเจ็ดหก ขึ้นมาถึง สี่จุดเก้าแปด นะคะ สี่ ก็ถือว่าที่มันได้บวกขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดสองสอง บาทนะคะแนวโน้มใหญ่ของเขาแถบขาวก็ขาขึ้นเหมือนกันอ่าวันนี้คือเงินทุนไหลเข้ามาวันแรกแล้วนะคะรายใหญ่ก็เพิ่งขึ้นมาอ่าสามวันต่อเนื่องอ่าไม่สองวันต่อเนื่องด้วยนะคะก็ต้องบอกว่าคือตอนนี้เนาะรายใหญ่มันมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถือว่าที่รายใหญ่เขาสามารถคุมราคาได้ก็ถือว่าที่มันเป็นสัญญาณที่กำลังดีเนาะอ่ะแล้วก็อ่าที่เรามาดูนะคะว่าตรงนี้มันจะมีแท่งฟ้าที่ยาวๆนะคะติดแนวต้านที่แข็งแกร่งนะคะเลยที่เราบอกว่าถ้าสมมติเนาะเรามีเราเพิ่งเข้าเสือตัวนี้คือสองวันนี้นะคะงั้นเราน่าจะต้องระมัดระวังนิดนึงว่าเขาจะทะลุขึ้นแนวต้านที่แข็งแกร่งที่ข้างบนตรงนี้ได้ไหม อ่ามันอยู่ที่แบบมันราคา ห้าจุดศูนย์เจ็ด บาทนะคะ ห้าจุดศูนย์เจ็ด เนาะอ่าเลยเราสามารถคือลองติดตามดูนะคะว่าเขาสามารถทะลุขึ้นได้หรือเปล่าแต่ว่าถ้าสมมุติคือรายใหญ่เนาะก็เราเห็นเห็นได้ว่าคือช่วงสองวันนี้เนาะคือรายใหญ่เข้ามาเอ่อคือเพิ่งขึ้นมาเรื่อยๆเนาะแล้วก็ถ้าสมมุติคือรายใหญ่ยังเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็รายใหญ่ก็ไม่ใช่เงินทุนมันก็เข้ามาด้วยงั้นอันนี้คือโอกาสที่บอกว่าเขาโอกาสที่ทะลุขึ้นอ่ะมันก็มีอยู่นะแต่ว่าก่อนที่เขาทะลุขึ้นเนาะเราก็สามารถวางแผนที่เล่นสั้นก่อนก็ได้แล้วก็พี่ๆทุกคนนะคะตั้งจุด cut loss ด้วยนะคะถ้าสมมติเพิ่งเข้ามาสองวันนี้นะเพราะว่าอ่ามันติดแนวต้านนะคะอ่าแต่ว่าถ้าสมมุติคือเราเสือตามจากสัญญาณ increase อ่าสัญญาณ increase เกิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดของเดือนที่แล้วเนาะตอนนั้น สี่จุดห้าสอง บาทนะคะอ่าเลยถ้าสมมติเราเสือตามจากสัญญาณ increase อ่านะคะงั้นตอนนี้จริงๆแล้วเนาะเราก็ เหมือนกันนะคะทอนถือไปก่อนตามที่รายใหญ่ตามที่แถบขาวได้อ่าแล้วก็รอดูนะคะว่าเขาสามารถทะลุขึ้นได้ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วแนวต้านตรงนี้มันก็ถือว่าเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะเพราะว่าแต่ก่อนเขาเคยขึ้นมาแล้วแต่ว่าทะลุขึ้นไม่ได้เลยตอนตีลงมาแล้วก็ตอนนี้เขาก็ขึ้นอีกนะคะเลยตอนนี้เราสามารถลองดูอีกทีนึงว่าเขาสามารถทะลุขึ้นได้ไหมโอเคนี่เป็นตัวเนอร์นะคะแล้วก็ที่ตัวถัดไป JMart นะคะ JMart Enter JMart วันนี้ก็ขึ้นเหมือนกันนะคะที่จะราคาอ่า ยี่สิบสองจุดหก ขึ้นมาถึง ยี่สิบสามจุดหก นะคะบวกขึ้นมาบวกขึ้นมาหนึ่งบาทนะคะอ่าแล้วก็ตอนนี้แนวโน้มใหญ่ของเขาก็เป็นขาขึ้นเหมือนกันเพราะว่าเป็นแถบขาวเนาะอ่าแล้วก็เงินทุนวันนี้ก็เป็นเงินทุนไหลเข้ามาวันแรกด้วยอ่ารายใหญ่รายใหญ่ก็มากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะอ่าเลยก็ต้องบอกว่าเนาะหุ้นตัวนี้หุ้น JMart นะคะมันก็กำลังดีแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ขึ้นมานานแล้วนะคะหุ้น JMart เนาะอ่าที่เรามาเท่าที่เราเห็นเนาะว่ารายใหญ่มันก็ค่อนข้างเยอะนะ อ่าเลยเราก็ต้องบอกว่าสัญญาณ increase มันก็เกิดขึ้นมาตั้งนานแล้วนะคะสัญญาณ increase ของเขานะมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่สองนะคะของเดือนสิบของปีที่แล้วนะคะตอนนั้นราคายังอยู่ที่ สิบห้าจุดสาม บาท สิบห้าจุดสาม บาทถ้าสมมติเสือตาม สิบห้าจุดสาม บาทพอเถอมาถึงปัจจุบันที่ ยี่สิบสามจุดหก บาทนะคะก็กำไรมาได้คือ อ่าแปดบาทแล้วนะคะแปด แปดคือบวกขึ้นมาประมาณ แปดจุดสี่ บาทนะคะ แปดจุดสี่ บาทอ่างั้นเราก็กำไรมาได้ ประมาณห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะอ่าก็ถือว่าที่ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าตอนนั้นที่เมื่อที่สัญญาณ increase เกิดขึ้นเนาะเห็นไหมมันก็ถือว่าที่มีรายใหญ่ support มาค่อนข้างเยอะนะเลยเขาก็ทำไมที่มันสามารถขึ้นได้เยอะขึ้นได้แรงมายังไงก็ต้องมีรายใหญ่ support อ่ะเลยพี่ๆทุกคนอย่าลืมนะคะเวลาเราเลือกหุ้นอ่ะเลือกหุ้นที่มีรายใหญ่ support นะคะ โอเค นี่เป็นตัวที่ JMart อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอ่ะมันมีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้ไหมอ่ะมันติดแนวต้านไหมคะ มันก็ติดเหมือนกัน แต่ว่าแนวต้านตรงนี้เนาะมันไม่ใช่ว่าเป็นแนวต้านที่แท่งฟ้าที่ยาวที่สุดอ่ะยาวที่สุดอยู่ตรงนี้มันได้ทะลุขึ้นไปแล้วเนาะอ่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเราดูนิสัยหุ้นของตัวนี้นะ มันส่วนมากจะเป็นตัวที่เมื่อที่เขาทะลุขึ้นอ่ะทะลุไปถึงแนวต้านอ่ะ เขาก็จะชอบพักพักอ่าพักไว้ก่อน แล้วก็เขาค่อยขึ้นต่อเลยตอนนี้นะ คือตรงนี้นะคะ เราบอกว่าเราสามารถลองดูนะคะว่าเขาสามารถทะลุขึ้นได้ไหมอ่ารายใหญ่ถ้าสมมุติคือยังไม่ได้ลดลงนะคะ แล้วก็เงินทุนไหลเข้าได้งั้นจริงๆแล้วเนาะเขาก็น่าจะโอกาสที่ทะลุขึ้นก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะอ่ะเลยตอนนี้นะคะ เรารอพรุ่งนี้ยืนยันอีกทีหนึ่งก็ดีนะคะโอเค ตัวที่ถัดไปคือ JMT นะคะ เดี๋ยวมาดู JMT ตัวสุดท้ายอ่ะ JMT วันนี้ก็ขึ้นอยู่เหมือนกันนะคะ ที่จะราคา สามสิบเจ็ดจุดห้า บาทขึ้นไปถึง สามสิบเก้า บาทนะคะ ก็บวกขึ้นมาประมาณ หนึ่งจุดห้า บาทนะคะ แนวโน้มใหญ่ของเขาก็เป็นขาขึ้นอยู่นะคะ ก็ถือว่าที่มันเป็นแถบขาวเนาะแล้วก็แต่ว่าคือช่วงเวลานี้อ่ะเขาเป็นเงินทุนไหลออกแท่งเขียวนะ เลยเราก็ต้องเข้าใจเนาะว่าช่วงนี้หุ้นตัวนี้มันอยู่ช่วงเวลาที่พักตัวอยู่นะคะ ถ้าสมมติเราเจอว่ามันอยู่ช่วงเวลาที่พักตัว ถ้าสมมุติเราเป็นสไตล์เล่นที่เล่นสั้นเนาะ งั้นเราต้องเข้าใจนะคะว่าช่วงนี้มันไม่ใช่สัญญาณที่ดีที่ที่บอกว่าเราควรเข้าไปยุ่งกับตัวนี้นะคะอ่ะงั้นเรามาดูอ่ะเงินทุนไหลออกนะคะ แต่ว่าคือสิ่งที่ดีคือเงินทุนไหลออกอ่ะมันมีการน้อยลงมาคือสองวันแล้วนะคะสองวันนี้มันเงินทุนไหลออกน้อยลงนะ แล้วก็ส่วนเงินทุนนะคะ มันก็ไหลเข้ามาสามวันต่อเนื่องและเงินทุนไม่ใช่เงินทุนคือรายใหญ่เข้ามาเพิ่มนะคะ คือสามวันต่อเนื่องและวันนี้คือรายใหญ่มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็ต้องบอกว่าคือรายใหญ่มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันสามารถคุมราคาได้แล้วนะคะอ่ะเลยมันก็มองว่านะถ้าสมมติมันเปลี่ยนเป็นเงินทุนไหลเข้าได้จริงๆนะก็ถือว่าที่เขาน่าจะจะขึ้นต่อได้นะคะอ่าแต่ว่าที่ตรงนี้นะคะที่มันก็น่าจะมีติดแนวต้านนิดนึงแต่ว่ามันไม่ใช่ถือว่าเป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งมากอ่าแต่ว่ายังไงก็ยังเป็นแนวต้านอยู่เนาะเลยถ้าสมมุติบอกว่าอยากให้มันทะลุขึ้นได้จริงๆเนาะอ่ารายใหญ่ห้ามลดลงแล้วก็ต้องมีเงินทุนไหลเข้าด้วยเขาถึงจะที่อ่าไปต่อได้จริงๆนะคะอ่ะโอเคเลยตรงนี้นะเราก็สามารถรอสัญญาณยืนยันดูว่าคือมันจะเกิดแท่งแดงเงินทุนไหลเข้าได้จริงๆหรือเปล่าถ้าสมมติมันเกิดขึ้นจริงๆเนาะอันนี้มันก็ถือว่ามันเป็นโอกาสที่ค่อนข้างดีสำหรับเรานะคะอ่ะเราก็จะได้มาจับโอกาสได้นะคะต้องติดตามเนาะโอเคแล้วก็ส่วนตัวนี้สัญญาณ increase มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนสิบสอง ของปีที่แล้วนะคะตอนนั้นราคายังอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสองห้า บาทนะคะอ่าถ้าสมมติเข้าตามจากอ่าราคานี้มาถึงปัจจุบันที่ สามสิบเก้า บาทจริงๆแล้วก็ถือว่าที่มัน มันก็ถือว่าที่บวกขึ้นมาประมาณที่ สามจุดเจ็ดห้า บาทนะคะ สามจุดเจ็ดห้า บาท นะคะ ก็ถือว่าที่ก็ได้กำไรมา สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็มันแม้แต่ว่าไม่ได้ถือว่าที่เป็นเยอะมากนะคะ แต่ว่ามันก็หนึ่งเดือนเนาะหนึ่งเดือนได้ สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่ได้ถือว่าที่ต่ำมากนะคะอ่าแต่ว่าก็โอเคอ่าเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าสมมติเราดูจากที่หุ้นตัวนี้อ่ะเราก็จะได้รู้ว่าคือจริงๆแล้วเนาะคือช่วงช่วงนี้นะอ่าคือเจ้าช่วงคือรอบนี้นะคะที่มันได้เกิดสัญญาณ increase นะคะคือเจ้ามันไม่ใช่คือเป็นที่มา support เรื่อยๆอ่ะมันไม่ใช่เป็น support อยู่เรื่อยๆคือมันก็คือเข้ามาคือทำกำไรบ้างแล้วก็เขาก็ออกไว้ก่อนนะคะแล้วก็เขาก็ทำกำไรอีกรอบนึงส่วนมากจะเป็นแบบนี้เนาะคือช่วงช่วงนี้เลยเมื่อที่เราเลือกหุ้นเนาะพี่ๆทุกคนก็สามารถคือต้องดูนิสัยหุ้นของแต่ละตัวด้วยนะคะอ่าเราพยายามมาเลือกหุ้นที่มันมีรายใหญ่คือ support อยู่เรื่อยๆเนาะคือ support อยู่ตลอดเนาะอ่าหาหุ้นที่รายใหญ่ support สวยๆนะคะกราฟที่ขึ้นสวยๆจะดีกว่านะคะโอเคเลยที่เราบอกว่าเนาะอ่าไม่ว่ายังไงเนาะพยายามที่เลือกหุ้นที่แบบมีรายใหญ่ support อยู่จะดีกว่านะคะอ่าแล้วก็ถ้าสมมุติเราเลือกหุ้นไม่เป็นจริงๆนะคะไม่รู้ว่าหุ้นตัวไหนมีรายใหญ่ support ก็สามารถคือสแกนหาหุ้นด้วยฟังก์ชัน home ด้วยฟังก์ชันสแกนหาหุ้นของ Homily ได้อ่ากดเข้าไปที่นาฬิกาทรายอย่างเช่นเนาะกดที่ logical filter พิมพ์ฟังก์ชัน เอ็ม ซี ดี อ่าแล้วก็ที่ช่อง value พิมพ์ ยี่สิบห้า เพราะว่ารายใหญ่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เคยเก็บของอยู่เนาะกด S เตือนเงื่อนไขเข้าไปข้างบนเสร็จแล้วอยู่ที่ เอ เอส เปิดตรงนี้อ่าที่ deviation S เปิดเป็นฟังก์ชันที่เอามาติดตามตัวเงินทุนไหลเข้าไหลออกเนาะแล้วก็ติ๊กอ่า green to red คือเงินทุนไหลออกเนาะเปลี่ยนเป็นเงินทุนไหลเข้านะคะแล้วก็เสร็จแล้วค่อยมากด filter นะคะอ่าแล้วก็มันก็จะสแกนออกมาที่ด้านขวานะคะแต่ว่าเราต้องเข้าใจก่อนนะว่าคือหุ้นที่มันสแกนออกมาไม่ใช่หมายถึงว่าเราสามารถเข้าไปได้ทุกตัวนะคะเราต้องกดเข้าไปดูกราฟอีกทีนึงวิเคราะห์กราฟอีกทีนึงตามที่อ่าเราเมื่อกี้ที่อธิบายเนาะตามที่เมื่อกี้ที่เราวิเคราะห์เนาะอ่าเลย ตรงนี้นะอ่าที่บอกว่า ถ้าสมมุติเราทุกวันเนาะอ่าไม่รู้ว่าคือเราควรอ่าเล่นหุ้นตัวไหนหรือว่าปกติเราเลือกหุ้นไม่เป็นอ่าเราก็สามารถคือมาสแกนหาหุ้นได้อันนี้ก็มันก็ไม่ยากนะคะอ่าโอเคแล้วก็ก็วันนี้นะคะก็ประมาณแค่นี้นะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ขอบคุณพี่ๆทุกคนมาฟังคลิปของผิงด้วยเนาะแล้วก็ถ้าสมมติพี่ๆทุกคนอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะสามารถสแกน คิว อาร์ code อ่าหรือว่า แอด ไอ ดี ไลน์มาถามผิงได้เลยนะคะหรือไม่งั้นก็โทรมาถามผิงก็ได้นะคะ ผิงฝากพี่ๆทุกคนช่วยผิงกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะสามารถติดตาม YouTube ของผิงได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าผิงมีการอัปเดตคลิปให้ดูทุกวันเนาะอ่าพี่ๆทุกคนจะได้ดูได้สะดวกเลยนะคะอ่าโอเคแล้วก็ขอให้พี่ๆทุกคนเล่นหุ้นทำกำไรได้เยอะๆรวยๆเฮงๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะ